คือ สอง ปีมาแล้วที่เราอยู่ภายใต้หน้ากากอนามัยด้วยมาตรการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่วันนี้เริ่มต้นนับหนึ่งแต่ต้องอธิบายอย่างนี้คุณผู้ชมครับว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยเฉพาะคนที่อยู่หน้าจอนะครับคนที่อยู่หน้าฉากที่ได้รับการอนุญาตให้ถอดหน้ากากแต่ว่าเจ้าหน้าที่คนอื่นๆท่านอื่นๆทีมงานของเราทุกคนยังคงอยู่ภายใต้มาตรการมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างอย่างเข้มข้นนะครับก็คือเรื่องของ Universal Prevention แล้วก็เราสามคนเองหลังจากที่จัดรายการเสร็จแล้วเนี่ยลุกออกจากเก้าอี้
ครับ
ก็ยังสวมหน้ากากเหมือนเดิม
อืม
ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติมาตรการต่างๆเนี่ยอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมเช่นกันนะฮะก็ปฏิบัติแบบนี้ต่อไป
จนกว่า จนกว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการของศบคนะครับว่าอนุญาตให้ถอดแมสในพื้นที่สาธารณะอื่นๆซึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมวันที่
อาใช่ ครับ อืม
สิบเจ็ด มิถุนายนนี้วันศุกร์นี้เดี๋ยวเขาจะประชุมพร้อมกันแต่แนวโน้มน่าจะเป็นไปในทิศทางนี้นะฮะ
ครับ ใช่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วในที่โล่งนอกอาคารที่มีการพูดถึงเรื่องของการถอดหน้ากากตกลงตอนนี้อย่างไรกันบ้างอย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวเราติดตามกันว่าศบคจะมีการประชุมกันนะครับในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้แต่ว่าอย่างที่รายงานคุณผู้ชมครับว่าแนวโน้มก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้พูดบนเวที Move On จากโควิดใช้ชีวิตแบบมั่นใจว่าประเทศไทยควบคุมโควิดได้อย่างดีนะครับจนองค์การอนามัยโลกชื่นชมและยกให้เป็นแบบอย่างส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะตอนนี้คนไทยจะดำเนินชีวิตกับโควิดได้อย่างปกติหรือไม่เนี่ยนะครับคุณอนุทินแกก็บอกว่าได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่เป็นข้อห้ามอย่างสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนี่ก็เปิดหมดแล้วถูกไหมครับขณะที่การประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นคุณอนุทินบอกว่าไม่จำเป็นต้องประกาศวันเวลาเพราะว่าทุกวันนี้ก็เหมือนอยู่ในโรคประจำถิ่นแล้วเนื่องจากไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางออกนอกประเทศส่วนคนที่เข้ามาในประเทศก็ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องตรวจเชื้อและตอนนี้รัฐก็กำลังพยายามยกเลิกระบบ Thailand Pass ทั้งหมดหลังจากที่ยกเลิกในคนไทยไปแล้วนะครับนอกจากนี้ครับคุณอนุทินยังบอกด้วยว่าเรื่องของหน้ากากอนามัยตอนนี้กำลังพิจารณาว่าหากอยู่ในบ้านกับคนรู้จักเนี่ยก็รู้ว่าไม่ได้มีความเสี่ยงที่ไหนเนี่ยนะครับก็สามารถถอดหน้ากากพูดคุยกันได้แต่ถ้าหากว่าไปสถานที่แออัดมีคนมากมายอย่างเช่นในศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าร้านอาหารหรือว่าในระหว่างการรอคิวเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้ก่อนหรือว่าไปประชุมไปสัมมนาห้องประชุมมีผู้คนร่วมประชุมเยอะๆหรือว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาไปที่ไหนมาบ้างแบบนี้ก็แนะนำว่าต้องใส่เพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน
ค่ะ อืม
นะครับก็เดี๋ยวติดตามมาตรการหลังจากนี้ต่อไปย้ำอีกครั้งหนึ่งศบคชุดใหญ่จะประชุมกันเนี่ยวันศุกร์ที่
ค่ะ
สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
อืมเราติดตามความคืบหน้ากันได้เลยนะคะ